Have mountains of challenges in front of us right now. So let's turn those great obstacles into our greatest opportunities. We have a lot of work to do, but I know that together we will get it done. Thank you so much for your support. I look forward.
พันโทหญิงลัดดา Tammy Duckworth ขึ้นกล่าวแถลงประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตัวแทนเขตที่ 8 รัฐอิลลินอยส์ และใช้โอกาสนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนของเธอที่เดินทางไปลุ้นการเลือกตั้งร่วมกัน ภายในศูนย์บัญชาการการเลือกตั้งชั่วคราวในเมืองเอ็กโกรฟชานเมืองนครชิคาโก ผลของการเลือกตั้งในครั้งนี้ Tammy ชนะนายโจวอลส์อดีตสสเจ้าของพื้นที่เดิมจากพรรคริพับลิกัน 56-44 แม้ก่อนหน้านี้คู่แข่งของเธอจะได้รับเงินสนับสนุนในช่วงโค้งสุดท้าย เพื่อรณรงค์การเลือกตั้งอย่างมหาศาลก็ตาม ในการทำงานและลงพื้นที่อย่างหนักตลอด 18 เดือนก่อนหน้านี้ ก็ส่งผลแล้วในผลของการเลือกตั้งในครั้งนี้
ด้านของเขานะคะมีเงินออกมา 12 ต่อ 1 เขาได้มีเงินมาเยอะมากจริงๆนะคะเงินมาจากรัฐอื่น แต่สำหรับฝ่ายของเรา เรามีคนที่ไปช่วยเดินบ้านต่อบ้านต่อบ้านขอให้คนไปวางคะแนนให้นะคะ เขาอาจจะมีเงินมากกว่า แต่เรามีชาวบ้านมากกว่าค่ะ
สื่อมวลชนท้องถิ่นและส่วนกลางของสหรัฐให้ความสนใจในการทำข่าวคุณ Tammy Duckworth ว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนใหม่ ลูกครึ่งไทยอเมริกัน จากพรรคเดโมแครตเป็นจำนวนมาก จนทำให้บรรยากาศการลุ้นผลคะแนนของการเลือกตั้งภายในงานนั้นคึกคัก ไม่แพ้การลุ้นผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐ ที่อาคารแมคคอร์มิกเกรสเลกไซด์ซึ่งเป็นศูนย์การบัญชาการของประธานาธิบดีโอบามา ซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียง 30 ไมล์
I'm supporting Tammy.
กลุ่มผู้สนับสนุนร่วมแสดงความยินดีอย่างไม่ขาดสาย ไม่เว้นแม้แต่อดีตคู่แข่งเชื้อสายชาวอินเดีย ที่เคยขับเคี่ยวชิงตำแหน่งผู้แทนพรรคเดโมแครตเมื่อหลายเดือนก่อนนั้น ก็หันมาสนับสนุนและร่วมแสดงความยินดีด้วย
I'm happy, we ran a very civil race. It was spirited. We ran based on the issues, and she won fair and square. And in the best traditions of democracy, when someone wins, we all have to support them and make sure that they're successful. And it also is, I'm really happy that she's going to be the first Asian American from Illinois in Congress. And so that's a win for all of us.
I think the most important thing is that she's going to be a visible symbol, being the first Asian American from Illinois in Congress. Also because she already has a rock star status. So she's going to be a strong voice for Asian Americans, and that's what we like to see her. And we would be very proud to have a representative in Congress from Illinois.
ทางคะแนนเสียงผู้สนับสนุนคุณ Tammy มีหลายเชื้อชาติ และเป็นที่แน่นอนว่ามีชาวไทยจำนวนหนึ่งที่ร่วมสนับสนุน และไม่พลาดที่จะเดินทางไปให้กำลังใจ ร่วมลุ้นผลคะแนนเลือกตั้ง และร่วมแสดงความยินดี
แล้วพวกเราดีใจมากเพราะเรา support เขามาเป็นเวลาตั้งแต่สมัยแรกที่เขาสมัครครั้งแรกที่สมัย District 6 นะฮะ แล้วตอนนี้เข้ามาใน District 8 ก็พื้นที่ก็ใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็พวกเราสนับสนุนตลอดเวลามาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่ primary สนับสนุนนี่นะฮะสำหรับตัวผมเองเนี่ยนะฮะผมพยายามรวมคนตั้งแต่ ทางคนไทยด้วยกันนะฮะส่งอีเมลออกไปให้ทุกคน support ให้ทุกคนไปโหวตให้ Tammy แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราก็พยายามทำ fundraising ให้เขา
ก็ดีใจค่ะดีใจคือ เรามาอยู่ที่นี่นานแล้วนะฮะแต่ตอนนี้เราไม่เคยมี คนไทยที่จะเข้าไปถึงเป็นคอนเกรสได้นะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกครึ่งอเมริกันครึ่งไทย ซึ่งเขาก็พูดภาษาไทยได้อะไรได้นะฮะเราก็รู้สึกภูมิใจค่ะเราก็พยายามที่จะลุ้นกันเต็มที่เลยค่ะ
และนี่คือความรู้สึกของคุณลัดดา Tammy Duckworth ที่ฝากไปถึงชาวไทยทุกคนที่สนับสนุนและส่งกำลังใจให้เธอก้าวผ่านอุปสรรคจนสร้างประวัติศาสตร์ เป็นผู้หญิงเชื้อสายไทยคนแรกที่ได้รับเลือกให้ทำหน้าที่ในสภาคองเกรสของสหรัฐได้สำเร็จ
ขอบคุณนะคะคนที่อยู่ที่เมืองไทย ดิฉันดีใจมากที่เราได้ชนะวันนี้ และขอบคุณมากที่คนไทยอุตส่าห์เอาใจมาช่วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ชัยโยค่ะ